ธนวลักษ์เข้าไปในวิหารก่อน ถวายสักการะเทวรูปพระเทวีผู้มี18กร ถืออาวุธครบครัน กำลังประหารอสูรอยู่ เขาก็บังเกิดจิตศรัทธาล้นพ้น กล่าวขึ้นว่า คนทั้งหลายต่างถวายพลีกรรม ด้วยสัตว์มีชีวิตต่างๆ แล้วใหญ่เราไม่สังเวยด้วยชีวิตอันภักดีของเราบ้างเล่า แล้วเขาก็หยิบดาบข้างพระแท่นบูชา ฟันศีรษะของตนขาดสะบั้นลง ฝ่ายน้องชายคอยดูอยู่ด้านนอก เป็นเวลานาน จึงตามเข้าไปหาพบร่างพี่เขยพร้อมศีรษะกลิ้งอยู่ ก็ตกใจเป็นล้นพ้น ดังสติไม่หลุดลอย เขาก็คว้าดาบฟันศีรษะของตนเองขาดออกจากร่างเช่นเดียวกับพี่เขย นางมัทนสุนทรีเห็นทั้งสองหายเข้าไปช้านาน จึงตามเข้าไปดู พบทั้งคู่กลายเป็นศพไร้ศีรษะก็ตกใจแทบสิ้นสติ ร้องไห้คร่ำครวญตัดพ้อพระเทวีดังว่า โอพระเทวีเจ้า ไฉนพระองค์จึงพรากน้องและสามีของข้าไปเล่า ข้าเป็นสาวกที่ภักดีมิเคยเปลี่ยนแปลง ข้าขอสละร่างนี้เพราะไม่อาจหยุดยั้งความเสียใจได้ และขอพรให้ข้าได้ไปเกิดเป็นภรรยาและพี่สาวของบุคคลทั้งสองทุกชาติภพด้วยเทอญ กล่าวจบนางก็ใช้เถาวัลย์บนกิ่งอโศกทำบ่วงคล้องคอเตรียมผูกคอตาย ทันใดนั้นก็มีเสียงลอยมาในอากาศว่า ลูกเอ๋ย อย่าทำอย่างนั้นเลย แม่พอใจในความกล้าหาญของเจ้าแล้ว ขอให้บ่วงนี้จงต่อคอสามีและน้องชายของเจ้า และขออำนวยพรให้คนทั้งสองจงฟื้นคืนชีพเถิด นางมัณฑนสุนทรีได้ฟังก็รีบวิ่งมายังศพชายทั้งสองด้วยความดีใจ พลางต่อศีรษะของคนทั้งสองเข้ากับร่าง ทั้งคู่ก็ฟื้นชีพทันที แต่ทว่านางได้ทำผิดมหันต์ลงไปเสียแล้ว เพราะความรีบร้อนของนางจึงต่อศีรษะสามีเข้ากับร่างน้องชาย และต่อศีรษะน้องชายเข้ากับร่างสามี โดยแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว โอราชะโปรดวินิจฉัยทีว่า แท้จริงแล้วคนไหนเป็นน้องคนไหนเป็นสามีของนาง เวตาลเอ่ยตั้งคำถามขึ้น พระเจ้าตริวิกรมเสนจึงว่า ผู้ใดมีศีรษะของชายผู้เป็นสามีติดอยู่ ผู้นั้นจึงนับว่าเป็นสามี เพราะส่วนหัวนั้นสำคัญที่สุดของร่างกาย เป็นสิ่งที่ทำให้จำได้ว่าใครเป็นใคร เวตาลหัวเราะก้องฟ้าด้วยความชอบใจ แล้วพละออกจากบ่าของพระราชาคืนสู่ถิ่นตน นั่นก็เป็นนิทานเรื่องที่ 6 นะคะ จบกันไปเพียงเท่านี้ และวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในนิทานเรื่องที่ 7 เวตาลฉบับการ์ตูนในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ